ราศีพิจิกนะครับประจำเดือนมีนาคมสำหรับผู้ที่เกิดตั้งแต่
ครับ
21 ตุลาคม
ว่าภาพรวมของคนที่ไพ่ชี้แนวทางไว้ให้10 ใบนะครับครบแล้วนะครับ เดี๋ยวราศีพิจิกจะได้รู้กันแล้วครับว่าเดือนนี้ปังหรือ แป่ว นะฮะ ครบแล้วครับ10 ใบครับ นะฮะ
อ่ะ
เป็นยังไงครับ Dr.Thames ครับลุ้นเลยลุ้นเลย
เอาง่ายเลย <coughs> เรื่องการเงิน ชาวราศีพิจิกเดือนนี้คุณวางแผนเรื่องการเงินอย่างมาก Queen of Pentacles ผู้หญิงชาวราศีพิจิกเป็นคนที่วางแผนเรื่องการเงิน หรือคนคนนี้ชาวผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนมาช่วยผู้ชาย ชาวราศีพิจิกก็เกิดขึ้นได้นะครับ คุณมีโครงการที่จะทำอะไรใหม่เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่หรือการเดินทางไปต่างประเทศ หรือทำอะไรตั้งแต่มากกว่า 2 คนขึ้นไปอย่างแน่นอนนะครับ
เปิดบริษัทสิมากกว่า2 คนขึ้นไป
ก็ได้ เปิดบริษัทการเริ่มงานหรือการเดินทางร่วมกันก็เกิดขึ้นได้
ครับ
<coughs> แล้วก็ King of Cup คือหมายถึงว่า จะมีผู้ชายที่มีเจ้าของแล้วหรือเป็นพ่อม่ายเป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นแต่แก้ไขปัญหาตัวเองไม่ค่อยได้ อาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตเรานะครับ ปัญหาความรักให้ระวังการมีปากเสียง
ครับ
ถ้ามีคนรักให้ระวังการมีปากเสียง หรือถ้าเป็นคนโสด ก็ให้ระวังกับการมีปัญหากับคนที่คนคุย
ครับ
เกิดขึ้นได้แต่เรื่อง
นะฮะ ก็คือระวัดระวังคำพูดกับคนที่เรารักแหละครับ
งานคุณจะปังมากนะ เรื่องงานคุณจะทำอะไรออกมาได้ค่อนข้างดีและเป็นที่ยอมรับยินดีโอกาสงานมาให้ไพ่ใบนี้พูดถึงความโชคดีเรื่องการทำงานและธุรกิจ
ผู้ใหญ่ช่วยด้วยเนาะ
ใช่ แล้วไพ่ The World หมายถึงว่าได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่
ครับ
ไพ่ใบนี้นะครับสิทธิพิเศษอะไรบางอย่าง ปราสาทวัดราชวัง สังคมชั้นสูงอะไรอย่างเงี้ย จะได้แบบเป็นอะไรที่เขาว่า privilege ใช้คำนี้
นะฮะ
ปัญหาของคุณชาวราศีพิจิกคือ ให้ระวังมีเกณฑ์พบแพทย์พบหมอที่โรงพยาบาลนะ หรือต้องพาใครไปโรงพยาบาลระวังอุบัติเหตุและหรือต้องไปงานศพคนที่รู้จัก ให้ทำบุญโลงศพคนละญาติหรือทำบุญโรงพยาบาลส่งไว้หน่อยละกัน
ครับ
นะครับ การเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จ ใช้คำคำนี้ นะครับ แล้วก็เรื่องเงินเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เหมือนมีเงินมาต้องจ่ายออก หรือต้องได้รับการช่วยเหลือเรื่องของการเงิน
ครับจะได้รับการช่วยเหลือทางการเงิน
ใช่และที่สำคัญคือคุณอาจจะหัวร้อนหน่อยนะ
ครับ
ช่วงเดือนนี้อาจจะหัวร้อนหัวร้อนไม่ใช่ว่ามันเป็นการที่หงุดหงิดหมายถึงว่า plan บาง plan ที่คุณวางไว้อาจจะไม่ได้ตามเป้าใช้คำนี้
ไม่ได้ดั่งใจใช่ไหม
ไม่ได้ดั่งใจ
ไม่ได้ดั่งใจ
ครับผมในนี้โดยภาพรวมนะครับ
นะครับภาพรวม
แล้วก็เรื่องงานเงินโปรเจกต์งานใหญ่
ก็มีงานกับเงินมีงานกับเงิน
งั้นผมให้3เรื่องเพราะมันมีเรื่องสุขภาพ
โอ้อ้าวอ้าวครับ
งานเงินสุขภาพละกันผมให้ 3เรื่องเลยครับผม
ครับ
เอาเรื่องงานก่อนพิจิกเป็นไงบ้าง
เอาเรื่องงานก่อน นะฮะเรื่องงานของคนราศีพิจิกนะครับนะฮะเจาะลึกกันเรื่องงานนะดร.เทมจะเลือกไพ่7ใบนะครับสำหรับคนราศีพิจิกเลย นะฮะ พูดถึงเงินนี่พูดถึงงานนะฮะพูดถึงงาน
อ่ะไม่ต้องกลัว
โอ้
ตอนแรกคุณขาดสภาพคล่องในการทำงานหรือการหาเงิน
ครับ
บางครั้งอยากจะนอนนิ่งๆไม่อยากคิดอะไรแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยกับการทำงานตรงนี้จังเลย
ครับ
อุปสรรคเยอะเยอะมากงานก็ช้าเหลือเกิน
ครับ
แล้วต้องมีเกณฑ์การเดินทางหรือการโยกย้ายที่อยู่อาศัยที่ทำงาน 99.99% ต้องมีการ
ครับ
move
ต้องมีงานดูงาน
ต้องมีการ move หรือการย้ายอะไรบางอย่างและที่สุดท้ายท้ายสุด คิดเรื่องการเงินจะหาเงินได้ต่อให้คุณเหนื่อยนะจำคำพูดผมนะเหนื่อยจงเหนื่อยเถอะเพราะว่าอะไรจะมีข่าวดี แสดงว่างานได้
ข่าวดีเนี่ยหมายความว่าเรื่องงานนะ
เรื่องงานนะเรื่องงานนะ
จะมีข่าวดี
เรื่องงานอ่ะทีนี้มาเรื่องเงิน
ครับ
ของชาวราศีพิจิก
ครับผมเป็นการเจาะลึกเรื่องการเงินนะครับของคนราศีพิจิก นะรายการของเราจะพูดเร็วนิดนึงนะฮะเพราะเราอยากจะให้ มีช่วงเวลาดูได้เยอะๆนะครับ ก็เจาะลึกเรื่องเงินของคนพิจิกประจำเดือนมีนาคมนะฮะครับ
เงินเนี่ยเหนื่อย เหนื่อยต้องเหนื่อยมากๆและที่สำคัญคือเอาเป๊ะ
โอ้ แม่
เงินเหนื่อย ช้าหน่อย อุปสรรคเพียบ
ต้องคุยเยอะ
เดี๋ยวมีการติดต่อประสานงานไพ่ใบนี้คือการติดต่อประสานงานการดีลงาน ได้เงินแบบฉิวเฉียดคิดว่าจะไม่ได้คิดว่าจะประมูลงานไม่ได้คิดว่าจะไม่ได้สุดท้ายไหมแฮร์รี่พอตเตอร์มาครับ ไพ่ใบนี้นะครับลูกดวงหรือคนที่ติดตามผมหรือเคยที่ดูดวงใครได้ไพ่ใบนี้ 99.99% มักจะไม่พลาดขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเรื่องของเงินยังไงคุณก็รอด
ครับ
อีกเรื่องนึง
ฉิวเฉียดนะฉิวเฉียด
ฉิวเฉียดนะ แบบฉิวเฉียดนะบอกโอ้โหจะไม่ได้แล้วเขาไม่สั่งแน่ๆสุดท้ายได้เฉย
ฮะเพราะได้เพราะการสื่อสารนะ
ถูกต้อง
ต้องได้เพราะการสื่อสารนะครับอย่าหยุดคุยนะฮะหยุดคุยอดนะฮะครับ นะครับเรื่องสุดท้ายครับสำหรับคนราศีพิจิกคำถามโบนัสไพ่บอกนะฮะไพ่บอก
เรื่องสุขภาพมีอะไรจะเตือนสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับชาวราศีพิจิกตั้งจิตพร้อมกัน
สุขภาพ นะครับเรื่องสุขภาพนะครับ
มังกรและกุมเตรียมรอเลยครับพิมพ์เอาไว้เลย
นะฮะอันนี้เราต้องไปฝึกกระแสจิตด้วยนะอาจารย์ เพราะต้องดูเรื่อง เจ้าศาลพระภูมิด้วยอ่ะ
ใช่ผมดูฮวงจุ้ยได้นะครับ
อ๋อนี่เลย นี่ถามเรื่อง energy ของเจ้าที่ด้วยนะฮะ
ถ้าไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมันคือจะบอกหมดเลยนะว่าอะไร 1 2 3 4ยังไง
ครับ
แต่อย่างเงี้ยมันต้องส่วนตัวเพราะว่าเจ้าที่เจ้าทางมันเฉพาะคน
สุขภาพ
มันไม่ใช่ทุกคนมันไม่ได้
ดูรวมไม่ได้หรอกเดี๋ยวเจ้าที่คนอื่นมาแล้วยุ่งเลย
<laughs> สุขภาพอ่ะผมจะพูดทีละ step สุขภาพเนี่ยความเครียดไมเกรนซึมเศร้ามาครบไพ่ดูนะ ความคิดความเครียดคุณเพลาๆนิดนึงแต่มันเพลาไม่ได้หรอก แต่ค่อยๆคิดแล้วกัน ปล่อยต้องปล่อยวางใช้คำนี้ปลง
ปงอ่ะต้องปงอ่ะไพ่ปงมาแล้ว
คุณแบกทุกอย่างเอาไว้บนโลกเห็นไหมหอบดาบ หอบดาบ เพราะเครียดเรื่องการเงินด้วยการเงินขาดสภาพคล่อง
ครับ
ไพ่พระสังฆราชปลงกับชีวิต ปลงกับชีวิตมาก
ครับทุกอย่าง
เพราะทุกอย่างมันรู้สึกว่าช้า แสดงว่าเรื่องความเครียดความดันอ่ะฟังดีนะสุขภาพนะความเครียดความดันไมเกรนหรือซึมเศร้า ให้ระวังนิดหนึ่งชาว
ซึมเศร้ามาชัดมากนะ
สามใบเลยอ่ะ
ซึมเศร้ามาชัดมาก
เนี่ย เดี๋ยวคุณจะหายซึมเศร้าติดต่อ Dr.Thames รู้คำตอบหายซึมเศร้าแน่
<laughs> นะนอกจากดูดวงส่วนตัวยังปรึกษาเรื่องจิตใจได้ด้วยนะครับ
ได้นะ การ healing หรืออะไรก็ตามบางครั้งนะมันเป็นแนวทางทำให้เราได้ก้าวต่อไปบางครั้งหรอกการไปหาหมอมันไม่ได้คำตอบในสิ่งที่ทางโลกมันรักษาไม่ได้
นะครับ
เอาอย่างนี้แล้วกัน
บางทีได้คุยกับดรเทมก็อาจจะหายได้ นะก็ติดต่อเข้ามาครับ Dr.Thames Tarot card นะครับสำหรับคำถามใดๆที่ยังไม่ถูกใจอยากถามลึกกว่านี้เจาะลึกมากกว่านี้นะครับติดต่อ Dr.Thames Tarot card ได้ทุกช่องทางของโซเชียลมีเดีย
ได้ครับ ครับผม search ใน
นะครับ
Google นะครับดรเทม
ครับ
Tarot Card จะขึ้นทุกลิงก์เลย